โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีพี่น้องชาว Ark ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับก็อืมหลังจากผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับหลังจากที่ผมไปจับไอ้เจ้าไฮยีโนดอนมาก็คือตัวนี้นะครับก็คือแบบ skill ก็เป็นการพ่นไฟประมาณนี้นะทุกคนนะ ซึ่งอืมหลังจากที่ผมไปเที่ยวผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ สองสาม วันได้นะคุณผู้ชมนะอืมเดี๋ยวไม่มีคลิปลงกันเดี๋ยวผมก็จะมาทำแล้วกันวันนี้ โอเค เดี๋ยวมา test สำหรับไอ้เจ้าไฮยีโนดอนก่อนนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำการเอ้ยไอ้นี่นกอะไรวะ มานี่ดิมานี่ดิเฮ้ยนกอะไรวะ เอ่อ fire parrot นะผู้ชมนะอ๋อตัวนี้ก็ โอ้โห ก็เจ๋งอยู่นะทุกคนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย fire parrot ตัวใหญ่มากทุกคนนะก็คือนกชนิดหนึ่งนี่แหละช่วงนี้คลิปผมก็อาจจะดูสั้นๆหน่อยนิดนึงนะผู้ชมนะอ่ะเฮ้ยอะไรอยู่ในนั้นวะ อืมเดี๋ยวขอลองสักทีสักตั้งหน่อยดิวะ โอ้โหพลังมันแรงมากนะคุณผู้ชมนะสำหรับไอ้พวกเจ้าอ่า Demonic นะทุกคนนะกด Ctrl C ก็เป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวพวกนี้นะครับคุณผู้ชมนะซึ่งมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟลุกท่วมแบบนี้เลยนะทุกคนนะอ่ะเป็นไง โอ้อย่างเจ๋งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปทำกระสุนใหม่กันนะทุกคนนะอ่าเพราะว่าเผื่อเราได้ไปจับสัตว์ที่มันโหดๆนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการพาคุณผู้ชมกลับบ้านกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งวันนี้ถ้าเจอสัตว์ตัวไหนน่าจับนะครับเป็นระดับอะไรผมก็จับหมดนะครับทุกคนนะเพราะว่า ผมจะไล่ไล่เก็บให้หมดอ่ะอืมเห็นไหมก็มีประมาณนี้สปิริตทั้งหมดมีประมาณนี้นะผู้ชมนะสปิริตอ่าอะไรเนี่ย Shout and Spirit Wyvern Armor อ๋อน่าจะใส่ตัว Wyvern นะตัวนี้ อันนี้เป็นสปิริตเล็กนะผู้ชมนะอันนี้เป็น Spirit Griffin นะครับผู้ชมนะแล้วก็อันนี้เป็น Spirit Spino นะผู้ชมนะ พอไอเสือที่เกาะอยู่ตามต้นไม้นั่นแหละผู้ชมนะ อ่ะ โอ้โห เก็บมาแล้วนะเนี่ยทำไมมันมีเยอะจังวะ เก็บแต่ชุดเกราะก็พอเพราะว่าของพวกนี้เราจะเอาไป craft ในการสู้กับพวกอ่า Demonic ต่างๆนะผู้ชมนะเนี่ยของมันมีทั้งหมดประมาณนี้แล้วก็มีเลือดอ่า Origin ด้วยนะทุกคนนะวันนี้ของที่มีทั้งหมดของเรานะคุณผู้ชมนะทำการใส่เข้าไปเลยในตู้อันนี้นะคุณผู้ชมนะตู้ Primal นะคุณผู้ชมนะ บ้านใหม่เราก็ easy นะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนเหมือนกันแต่ว่าผมก็สร้างได้หมดแหละ อืมอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เอ่อ Primal Allosaurus อ๋อที่เราไปฆ่าล่าสุดเนาะก็คือล่าสุดเลย อ่าโอเค ทีนี้ขอทำการอนุญาตเก็บ Primal นะผู้ชมนะที่เราฆ่าไปล่าสุดนะทุกคนนะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขอไปจริงๆอ่ะอันนี้ใส่เข้าไปให้หมดเลย เพราะว่าผมน่าจะลืมเอาใส่นะผู้ชมนะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันอ่ะสำหรับกระสุน Primal นะครับก็คือตัวนี้นะผู้ชมนะอ่ะซึ่งเราต้องทำเป็นตัวนี้มาก่อนก็คืออันนี้ เราก็ต้อง craft ไอ้เจ้าอ่ะเขาเรียกว่า Toxic Narcotic นะผู้ชมนะ Toxic แล้วก็เราก็มีต้องมีเลือดอ่า Primal นะผู้ชมนะ น่าเสียดายนะทุกคนนะ เลือด Primal เราไม่พอดิ เลือด Primal มันมีน้อยอ่ะมันมีสามสิบกว่าชิ้น กระสุนมันน่าจะแรงมากๆคุณผู้ชมนะแต่ว่ากระสุนนี้เรามีอยู่สองร้อยกว่าชิ้นผมคิดว่าเราน่าจะจับได้หลายตัวเลยครับสำหรับระดับ Celestial แล้วก็ระดับ Demonic นะทุกคนนะ ผมว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วกันเนี่ยประมาณเนี้ยสามสิบเก้าชิ้นนะทุกคนนะถ้าปืนธรรมดามันยิงไม่ได้นะทุกคนนะมัน มันไม่ได้อะมันย่อยได้ไหมครับไปย่อยลองดู ลองเอาไปย่อยดูมันเป็นของ mod นะทุกคนนะเช่นเคยนะไม่รู้ว่ามันจะย่อยได้หรือเปล่า โอเค โอ้โหเลือดลดเยอะมากทุกคนเลือดผมเก้าร้อยกว่าเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าผมอัพอัพไง ถ้าเลือดประมาณสองร้อยโดดลงมาประมาณนี้ก็น่าจะตายแล้ว โอ้ทำไมมันใช้ไม่ได้วะทุกคน เนี่ยเนี่ย กดไม่ได้วะเดี๋ยวลองเอาของที่มันเป็น นี่ลองดู อ่ะอันนี้ดันได้ก็เป็นของ mod นะเอ้ยมันต้องใช้เลือด primal ด้วยทุกคน ประเด็นเนี่ยถ้าผมอยากจับจริงๆนะทุกคนนะมันก็มีโอกาสเจออยู่นะครับทุกคนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเมก้าอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสเจออยู่เพราะว่า ไม่ใช่ดิเลือดของ primal เนาะมันก็มีโอกาสเจอนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่กิฟฟินกันทุกคนนะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางหาเลยแล้วกันนะทุกคนนะ อืมโอเคจัดไป พี่น้องชาวอาร์คทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ่าถ้าเราอยากจับสัตว์พวก Celestial หรือ Demonic เนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า เลือด Primal นะครับแล้วก็มีไข่เขาเรียกว่าไข่ โอเมก้าประมาณนี้ทุกคน อ่ะโอเคทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอ Primal ยังไงนะทุกคนนะ เพราะว่าโอกาสเจอมันก็ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละทุกคนนะเต็มร้อยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่ว map อะ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเจอ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบมันก็มีโอกาสเกิดต่ออ่านั่นแหละเมื่อเราขี่ผ่านอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาส เขาเรียกว่า ให้มันแบบ spawn นะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะทุกคนนะเมื่อกี้เราก็มาเจออันโล อยู่แถวแถวนี้นะทุกคนนะผมจะมาดูกันว่า มันจะมีอีกหรือเปล่านะทุกคนนะ ซึ่งผมไม่ได้มานานละเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเพิ่งมาคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ไม่มานานอะไรวะเนี่ย โอเคแถวถ้ำนี้นะทุกคนนะมันก็มี เออไม่ใช่ดิแถวตรงนี้มันก็จะมีถ้ำอยู่หนึ่งถ้ำนะทุกคนนะอะไรวะไจแกนโทฟิเดอร์คัสนะทุกคนนะโอ้โหเรียบร้อยตาย แล้วผมก็ติดสถานะไฟไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเราขอบินหาสักครู่นะคุณผู้ชมนะเผื่อมีตัวน่าจับเฮ้ย เจออีกแล้วทุกคน ขอสักตั้งหนึ่งหน่อยละกัน โอเค เป็นไงโดนพลังพี่ไปไอ้น้อง ถึงกับแบบเดินไม่ได้อะเอาดี โอเค อืม เฮ้ยคุณผู้ชมตัวอะไรวะนั่น เดี๋ยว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  เหมือนจะเป็นไอ้เจ้า Equus ไหม Equus เออ Equus ใช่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  Equus จริงด้วยแต่ว่า ไม่รู้ว่าค่าถล่มมันเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะเป็น demonic นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวพวก ตัวกินพืชอะไรเงี้ยมันจะเป็น demonic นะคุณผู้ชมนะส่วนมากที่ผมเห็นนะ อะไรวะเนี่ยแมลงบ้ามันเยอะมากคุณผู้ชม โอเคจัดไปสักตั้งหนึ่ง โอ้โห โอ้โหดูดิคุณผู้ชมโอเคครับแล้วตอนนี้ก็ น่าจะเช้าแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการอนุญาตเริ่มจับกันเลยนะทุกคนนะกระสุนผมจะเป็นกระสุนฟ้าแล้วกันเพราะว่าผมค้ามาผิดนะทุกคนนะเนี่ยเนี่ย ค่าสรุปอยู่ที่ล้านสามนะก็ เวลที่สามร้อยสิบห้านะถือว่าเป็นตัวที่ระดับกำลังดีเลยนะทุกคนนะ ผมจะยิงยังไงมุมมันไม่ได้ทุกคนโอ้แต่ว่าธรรมชาติตรงนี้สวยมากผมน่าจะมาสร้างบ้านแถวนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแจ่มเลยนะทุกคนนะ คอมปี้น้อยไอ้คอมปี้น้อย สวัสดีครับ โอเคผมขออนุญาตเปิดเป็น passive ไว้ก่อนเพราะว่าต้องการที่จะจับไอ้ตัวม้านี่นะทุกคนนะปึ๊บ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  โอเคมันยิงเข้าเบามากทุกคนนะ อะดอกละประมาณ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่ามันมันเบามากทุกคน โอเคทำการเริ่มมันวิ่งเร็วจังวะ ม้าเนี่ยมันต้องใช้อันใช่ไหมทุกคนทำไมมันดีดจัง ทำไมมันดีดจังไอ้ม้า ไอ้ม้าวันนี้ อือหือ ดีดจัดอะ <laughs> ทุกคนเอาดิ เอาดิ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 โอ้โหดูไฟที่มันลุกท่วมตัวมันดิคุณผู้ชมมันเท่มากซะเหลือเกินนะทุกคนนะ โอเค ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยพยายามจับให้มันได้เยอะที่สุดนะสัตว์พวกนี้มันก็ ค่อนข้างเท่ดีนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนละ เอ้ยคุณผู้ชมมันวิ่งเร็วจังวะ ม้าปกติในเกมมันวิ่งเร็วอยู่แล้วอุ้ยมันจะจับได้ไหมเนี่ย วิ่งเร็วจัดวะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทีนี้ก็ทำการ ไปยิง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 โอเคค่อยๆตามคุณผู้ชมค่อยๆตามเพราะว่าเราจับได้อยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บโดน โดน โดนโอ้ยกิฟฟินทำอะไรวะลูกเฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนเลยโอ้โหเรียบร้อยร่วงนะครับทุกคนนะอืม ก็เป็นอะไรที่เจ๋ง โอ้โห ผมกลัวไอ้ตัวอื่นเนี่ยมาทำร้ายลูกผมว่ะทุกคน ผมควรเอาไอ้เจ้า อ่าสไปมาล้อมรอบไหมทุกคนนะ โอเคทีนี้ผมขออนุญาตนะครับพาคุณผู้ชมเคลียร์สัตว์พวกนี้ออกก่อนมันอันตราย โอเคขุดไม้ ขุดไม้ขุดไม้ ไฟเบอร์อืมไฟเบอร์ เคียวอยู่ไหนวะเคียวอ่ะโอ้โหเลื่อยเอามาทำไมวะเนี่ย เคียวผมไม่มีทุกคนผมลืมเอามานะทุกคนครับโอเคครับถ้ามีเสียงรบกวนผมต้องขอโอ้ย มันไม่ได้ไอ้ raptor ผมว่าแล้วมันต้องโดนแบบนี้ มานี่มานี่ฮะ ขุดออกก่อน ผมว่าแล้วมันต้องเอา spark powder เอ้ย spark powder อะไร spike เออห้าอันก็น่าจะพอนะทุกคนนะ อ่ะผมคิดว่านะ spark powder มันเกี่ยวอะไรวะ โอ้โหม้าผมโดนตีอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็ไม่ดีดเลย อะไรวะเนี่ย เออ โอเค สี่แล้วก็เอ้ยสามอัน สี่อันแล้วก็ห้าอันนะผู้ชมนะ อ่ะโอเคประมาณนี้เรียบร้อยนะทุกคนนะผมว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะทำการเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวผมไปดูที่ภูเขาแถวๆนี้ก่อน ว่ามันมีตัวอะไรน่าโดนหน้าแบบนี้หรือเปล่าถ้าเราแบบไม่มี kibble เราก็คือจับไม่ได้นะทุกคนนะ อืมอ่ะโอเคทุกคนเฮ้ยนี่ไงระดับ primal ใช่ไหม โอ้โหนี่มันระดับอัลฟามันมีได้ทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยทุกคนนะเอาดีทุกคนอันนี้มัน primal primal เล็กเจอบ่อยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย เราอะโอ้โหแต่มันเลือดเยอะกว่าไอเจ้าเขาเรียกว่าก็คือ primal อันโลอีกนะผู้ชมนะเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่ากันไงเดี๋ยวทำการ ขอสักตั้งหนึ่งแล้วกันปงปังปงปังเพราะว่าผมต้องรีบนะผู้ชมนะคลิปนี้จะนานไม่ได้ผมต้องขอยัดพลังใส่อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะอืม ผมคิดว่ามันน่าจะ easy อยู่แล้วคิดว่าในการสู้ครั้งนี้เห็นไหม โอ้โห ติดอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนนะวิธีการหาเลือด primal ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะโอ้โหได้มาสามสิบสี่อันกับหนังหกร้อยถือว่าเยอะมากนะทุกคนนะโอเคขอทำการเดินทางกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อี พี นี้ก็รวดเร็วนะผมก็อยากทำคลิปให้มันรวดเร็วไงเออเอาไปเดี๋ยววะ เดี๋ยวเราจะทำการพาคุณผู้ชมเนี่ยอืมโอเคเรียบร้อยถึงบ้านแล้วทุกคน อ่าได้เลือดมาประมาณสามสิบสี่อันนะสำหรับไอ้เจ้า Primal นะทุกคนนะ โอเค อืม โอ้โหหน้าแบนเนอร์ทำไมมันสวยจังวะทุกคน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราทำการยัดใส่เข้าไปเลยตัวไหนที่มันเกี่ยวกับ Primon Primal อะไรเงี้ย ทีนี้ก็ทำการครับ คิเวอร์เป็นของตัวนี้นะครับก็คืออ่าไอ้เจ้า Demonic เนาะอืมทีนี้ก็พาคุณผู้ชมไปหาไข่ของไอ้เจ้าโอเมก้าแล้วก็ไปเอา Citronal หรือไอ้เจ้า มะนาวมานะคุณผู้ชมนะ Citronal มันคืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ อืม โอเค ไม่มีเบอร์รี่ว่ะคุณผู้ชม มีเบอร์รี่ไหมไอ้น้องชาย ตัวนี้มันต้องมีดิเพราะว่าเราแบบให้เขาก็คือแบบให้เขากินทุกวันนะทุกคนโอ้ยอะไรวะเนี่ย กดโอเคนะผู้ชมนะทีนี้ก็ทำการกดตัว F เพื่อที่ทำการ ทำแบบนี้แล้วก็ทำการเอาเบอร์รี่ขาวยัดเข้าไปนะทุกคนนะเบอร์รี่ขาวอยู่ไหนวะ เอ่อหนึ่งหมื่น โอ้โหผมในตัวมีหนึ่งหมื่นก็ไม่บอกกันนะทุกคนนะเนี่ยวิธีการทำก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะเราก็รอรอรอไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เนี่ยบางทีมันก็จะออกมาเป็นแบบ อึนะผู้ชมนะอ่าแล้วก็บางทีก็ออกมาเป็นไข่อะไรเงี้ย แต่ว่า rate drop ไข่ผมไม่รู้ว่ามันนั่นไงได้แล้วผู้ชมทุกคน โอเคทำไม่นานนะทุกคนนะวันนี้เสร็จเรียบร้อย โอเคทีนี้เราก็ทำการเก็บมาแค่ไข่ก็พอ ส่วนตัวนั้นคุณผู้ชมจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมนะ อ่ะแล้วแต่เลยแต่ผมไม่เอาไปแล้วกันเพราะว่าไม่จำเป็น โอเคทีนี้ก็ Citronel โอ้โหเหลือสิบหกอันเอามาหมดเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ไปดูที่สวนเลยนะผู้ชมนะน่าจะร่วงหมดละเพราะว่าไม่ได้ไปเก็บนาน เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้วยอืมไปเก็บแล้วก็ทำการเดินทาง ไปจับหรือว่าจะไปจับเลยดีกว่าไปจับเลยจะไม่ได้เสียเวลานะทุกคนนะก็ไปเก็บก็ได้ไม่เป็นไรส่วนนั้นมันไม่หนีเราไปไหนหรอก โอเค ทีนี้ก็ทำการ craft Demonic มานะทุกคนนะอืม Demonic ก็ easy แล้วนะผู้ชมนะอืมตอนนี้เลยทุกคน โอเคทีนี้ก็ทำการเก็บมา อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอทำการเก็บอันนี้ก่อนก็คือระดับ primal นะทุกคนนะ เรียบร้อยนะทุกคนโอเคทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเลยแล้วกันไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวกิฟฟินอยู่ไหนวะโอเคงั้นเราก็ไปจับกันเลยนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชม แต่อานผมยังไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ายังไม่ได้ดูเลยว่ามันใช้อะไรครับบ้างแต่ว่าผมรีบไงรีบไปจับมากกว่านะผู้ชมนะวิวแบบสายน้ำแบบนี้ลำธารแบบนี้มันก็ สวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะผมรู้สึกว่าคอมผมรู้สึกว่ามันจะแหลกๆยังไงไม่รู้แปลกๆนะคุณผู้ชมนะ อ่าสงสัยยังไม่ได้ reset การ์ดจอเลยถ้าอยากให้คอมเราลื่นไหลคุณผู้ชมนะผมแนะนำให้ reset การ์ดจอก่อนที่จะเล่นเกมสักประมาณแป๊บเดียวอ่ะ อ่ะวิธีการใช้ก็ ง่ายๆคุณผู้ชมนะอ่ะโอ้ยขี่ได้เลยทุกคน ไม่จำเป็นต้องใส่อานว่ะผมก็นึกว่าจะต้องใส่อานอะไรนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าถ้าใส่อานมันก็คือแบบมันจะเพิ่มแบบความหนาความถึกไปอะไรเงี้ย ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันวิ่งเร็วจังสี่ร้อยยี่สิบเลย โอ้โหเดี๋ยวไปดูที่ skill play ของเขานะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะทุกคนนะ การกดตัว C นะครับก็จะเป็นการ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองใกล้ๆไอ้เจ้า Diplodocus ดีกว่า โอเคประมาณนี้ อืม กดตัว C นะผู้ชมนะ อุ้ยประมาณนี้นะทุกคนนะตัวอะไรอีกตัว X มีไหม ตัว X ไม่มี กดตัว อ่ะก็มีสอง skill อีกแล้วนะผู้ชมนะตัวพวกนี้ไม่ค่อยโหดมากนะผู้ชมนะเพราะว่ามันดีแต่วิ่งเร็วไง โอเคประมาณนี้ ซึ่ง skill ตัวนี้ผมรู้สึกว่า ประโยชน์ไม่ค่อยมีเลยอ่ะส่วนตัวนี้ก็คือเพิ่มค่าสลบได้นะผู้ชมนะถ้าอยากจับสัตว์ใหญ่ๆแต่ว่า damage ของไอ้เจ้าพวกนี้มันแรงนะผู้ชมนะผมว่ามัน ปิดทีนึงน่าจะตายได้เลยนะผู้ชมนะ อืม เอาไปที่เลือดเลยนะผู้ชมทุกคน อืม speed ผมไม่น่า up หรอกดูดิมันโหดขนาดนี้ใครจะไป up วะผมก็มีส่วนในการเขาเรียกว่านะครับก็คือแบบ เอ่อ up up มาอยู่เนาะก็มีการปรับปรับหน้าเกมนะผู้ชมนะปรับให้มัน อ่ะ วิ่งเร็วขึ้นในบางตัวทุกคนนะ เห็นไหม อันนี้ก็เอาหน้าควิดก็หน้าควิดก็ได้เหมือนกันนะผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปลองที่ แมงมุมดีกว่า เนี่ยควิดวานี้เห็นไหม ก็ easy เลยฟาร์มหนังได้ด้วยปกติม้ามันน่าจะฟาร์มไม่ได้นะทุกคนนะ ว่ายน้ำเร็วไหม ว่ายน้ำก็ถือว่าอยู่ใน rate ของระดับพอดีแล้วกันไม่เร็วไม่ช้านะผู้ชมนะ อะไรคาโน่ไปแกล้งเขาทำไมเขาไม่สู้แล้วไปแกล้งเขานะเราน่ะ เออ เอาไปที่ damage หน่อยแล้วกัน ทีนี้ก็อัพไป นิดหน่อยนิดนึง คิดว่า อี พี นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วทุกคนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากที่จะกดไลค์ กดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ